Hi สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกหลังจากพี่ไม่ได้ทำคลิปเที่ยวมานานมาก เพราะว่าไม่มีเวลาได้เที่ยวเลย หลายคนคุ้นหูคุ้นตากับท่าเรืออยู่แล้วนะ ป่ะวันนี้เราไปเกาะล้านกัน อยากไปทะเลที่แบบว่ามันใกล้กรุงเทพแล้วมันขับรถนิดเดียวถึงอย่างเงี้ยจัดไปเกาะล้านเลย วันที่แพรวมาก็จะเป็นวันวาเลนไทน์พอดี อันนี้คือมาแบบสดๆเลยไม่ได้จองทริปไม่ได้จองโรงแรมไม่ได้จองอะไรทั้งสิ้น อ่ะมาลุ้นกันว่าจะมีที่พักไหม แต่ ในใจคิดว่ามีเยอะแหละ เพราะว่าที่พักเกาะล้านเยอะมาก พอมาถึงก็หาคาเฟ่นั่งก่อนเลย เที่ยวแบบไม่มีแผน อ่ะก็ตื่นเต้นดีเหมือนกัน หาที่พักก่อนเลยจ้า สั่งของหวานกินเล่นๆกรุบๆ น้ำมะพร้าวปั่นหนึ่ง แล้วก็ honey toast จะบอกว่า honey toast อร่อยนะ อร่อยแบบโอ้โหอากาศช่วงบ่ายกำลังร้อนๆแล้วเจอของหวานนี่แบบโอ้โหเย็นชื่นใจ ถึงว่าเป็นเบาหวานก็ยอมแบบนี้ นั่งเลือกที่พักอยู่นาน เอาจริงๆวันนี้วันวาเลนไทน์คิดว่าแบบว่าเอ้ย
ฮัลโหล
ต้องแบบว่าไม่ค่อยมีที่พักแน่เลย
ฮัลโหลไม่เป็นหรอ
อ่ะที่จริงอ่ะไปเช่ารถแถวแถวหาดไอหน้าบ้านก็ได้ แล้วก็ วนหาอย่างที่แบบแพลวขับรถวนหานี่มันก็มีว่างอยู่เยอะอยู่นะ แต่อย่างที่พักที่แพลวไปพักอ่ะ มันเขาจะมีแบบว่ารถรับส่งมาอ่ะรถรับส่งมาอย่างเงี้ยอ่ะเขาไปดูก่อนเขาก็จะมีแบบห้องพัก แล้วก็มีรถให้1คัน รถให้น้ำมันไม่อั้นเลยนะ1คัน แล้วก็ จะมีแบบพวกอาหารชุมอาหารเช้าอย่างเงี้ยก็เลยตัดสินใจที่นี่ ที่นี่ก็ราคาประมาณ 1,500 บาทต่อคืน นะ ห้องพักก็พออยู่ได้เนาะเล็กๆ เราก็มากันแบบว่าแค่2วันแค่นั้นก็อยู่กันไปก่อนอย่างนี้นะจ๊ะ เก็บของเสร็จก็ไปเลย ไปทัวร์หาดกันก่อนเลยหนึ่งเนาะ ไม่ได้มาแบบนานมากประมาณ 5-6 ปีละ มาเกาะล้านรอบที่
เอ้ย มันมีที่เหยียบของเขาอยู่นี่หว่า อยู่ตรงกลาง
3 เนาะ รอบแรกมานอนกับเพื่อนๆ รอบที่2ก็มากับแฟนนี่แหละ แต่ก็คือแบบว่าไม่ได้นอนนอนนิดๆหน่อยๆเนาะ แต่รอบที่3มา จัดไปนอนมา2คืนนะ ก็ตอนแรกก็ขับรถวนหาดไปก่อน ยังไม่แบบว่าตัดสินใจว่าจะไปเล่นน้ำที่ไหน ขอไปดูก่อน แต่จะบอกว่าอุ้ยน้ำแบบใสมาก เกาะล้านรอบนี้เป็นอะไรที่แบบว่าประทับใจ เพราะว่าน้ำมาใสจริง
ดูทาง
นะ ที่แรกเลยที่ไปตามนี้เลยจะไปแบบว่า
ดีแหละอันนี้จุดชมวิวเหรอ
จุดชมวิวหาดตาแหวน
จุดชมวิวเหรอ
อุ้ยสวย ตอนเนี้ยที่แพรวไปอะคือประมาณ
ดูไหม
ประมาณรอบเย็นๆรอบเย็นๆประมาณแบบ4 โมง 5 โมง4 โมง 5 โมงเย็นก็จะแบบว่าแสงสลัวๆถ่ายรูปสวย แต่ที่แนะนำเลยนะ ต้องไปแบบประมาณรอบประมาณ5 โมงเช้าหรือว่าเที่ยง เรือจะเต็มหาดเลย เรือสปีดโบ๊ทแบบเต็มหาดถ่ายรูปกับฝูงเรือแบบสวยมาก แต่ช่วงเนี้ย ช่วงประมาณ5 โมงกว่าๆก็ส่วนมากเรือเขาจะแบบ ออกเรือกันไป ใกล้จะหมดแล้วประมาณนี้ ถ้าใครอยากถ่ายรูปกับฝูงเรือนะ แนะนำเลยประมาณ10 โมง 11 โมงเที่ยงประมาณเนี้ย เรือแบบเต็มหาดแบบสวยแบบจึ้งนะ มาจุดนี้ก็แวะถ่ายรูปกันหนึ่งกลุ่ม พอถัดลงไปจากจุดชมวิวหาดตาแหวนก็จะเป็นหาดตาแหวนละ แต่แพรวแค่ขับรถไปดูเฉยๆ ไม่ได้แบบลงไปถ่ายมาให้ดู เพราะว่านักท่องเที่ยวต่างชาติค่อนข้างเยอะเนาะ ก็แบบว่าความเป็นส่วนตัวของเขานิดนึงนะคะ ถัดจากหาดตาแหวนนะ เราจะไป หยุดกันที่หาดตายาย จะบอกว่าหาดเนี้ย คือ ไม่ค่อยมีคนนะ คนน้อยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปหาดลับของหาดตายาย พอลงไปก็จะเป็นหาดเรียบๆ น้ำใสมาก ช่วงเนี้ย ช่วงแบบว่าที่แพรวไปอ่ะ วันที่ 14-15 กุมภา จะบอกว่าแบบน้ำอ่ะใส ใสแบบ อย่างกะอยู่ทะเลใต้นะ หาดเนี้ยมันดีที่แบบว่าเงียบ คนไม่ค่อยพลุกพล่าน มันจะมีหาดลับอีกฝั่งหนึ่ง หาดลับนะ หาดลับอีกฝั่งหนึ่ง ลงเนี่ย เดี๋ยวลงสะพาน ลงแบบบันไดไปอ่ะ มันจะเลี้ยวขวา นะ
Thank you so much.
ลงบันไดไปเลี้ยวขวาแบบว่าจะเดินเข้าป่าไปนะคะ เดี๋ยว มาตามมา เดี๋ยวแพรวพาไปนะ อย่างตอนวันแรกอะที่แพรวไปนะ แพรวลงบันไดไปใช่ไหม แล้วก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายไป เลี้ยวซ้ายไปจุดนั้นอะ คนอะค่อนข้างจะเยอะแถวริมหาด เพราะว่าฝั่งเนี้ย ฝั่งตรงข้างหน้าหาดตรงเนี้ยมันจะแบบว่าเป็นหาดทรายแบบเรียบๆเนาะ เลี้ยวซ้ายไปนิดนึงก็จะเป็นโขดหิน จะบอกว่าถ่ายรูปสวยมาก เป็นแนวโขดหิน แล้วก็แบบว่า ไม่ค่อยมีคนด้วยนะ หาดเนี้ยจะออกแบบว่าเงียบๆ มาเล่นน้ำ ได้ แพรก็มาเล่นน้ำหาดนี้แหละนะ มา เนี่ย แถวเนี้ย มันจะถ่ายรูปสวยมาก เพราะว่ามันจะเป็นโขดหิน แล้วก็แบบเป็นน้ำทะเลสีฟ้าๆเนาะ แล้วก็เปลี่ยนกันถ่ายรูปเป็นหนึ่งกลุ่มนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งแพรจะพาไป หาดตายาย ลงบันไดมาแล้วก็เลี้ยวขวานะ เลี้ยวขวาเดินเข้าป่าไปฝั่งนู้นเลย นะ มา อย่างที่บอก ลงสะพาน เอ้ยไม่ใช่ลงสะพาน ลงบันไดแล้วเลี้ยวขวา ไปตามแพรวมา เอาจริงๆเข้าป่าจริงๆนะ จุดเนี้ยเป็นจุดเล่นน้ำที่แบบว่าคนน้อย คนน้อยแล้วถ่ายรูปสวย มีต้นไม้ มีหิน มีภูเขา แล้วมีน้ำใสๆฟ้าๆโอ้โหถ่ายรูปสวยมาก เนี่ยที่บอกว่าเข้าป่าคือเข้าป่าจริง แล้วจะบอกว่าเป็นป่าตะบองเพชร เอาดีๆเดินดีๆ เดี๋ยวเกี่ยวขา อ้าวหลบกันนี่หนามเกี่ยวแล้วหนึ่งนะ อ่ะเข้าป่าจริงๆอะมันเป็นหาดลับเลย หาดลับหาดตายายเลยแม่นะคะ ใครที่แบบว่าอุ้ย อยากใส่บิกินี่เนาะแล้วมาถ่ายรูปแนะนำเลยจุดนี้คนน้อยจริงนะแพรมาช่วงนี้ก็จะประมาณช่วง 5-6 โมงพอดี น้ำกำลังเย็นๆเลย น้ำเย็นไม่มีแดด มาถ่ายรูปเล่นน้ำเล่นกันหนึ่งกลุ่ม ที่จริงไปมาหลายหาดมาก หาดเทียนแนะนำนะ ต้องไปตอนเช้า แล้วจะมีแบบว่าถ่ายรูปกับห่าน นะ แล้วก็ ถ้าตอนเย็นถ้าอยากจะมาเล่นน้ำอ่ะ แพรวเอาไปหาดเทียนมาแล้วแต่แบบว่าน้ำมันลดลงเยอะ ก็เลยมาดูหาดตรงนี้หาดตายายอ่ะเหมาะกับการเล่นน้ำตอนเย็น ใครอยากเล่นน้ำตอนเช้าแนะนำไปหาดเทียนแล้วกิจกรรมเยอะมากนะ มีน้องห่าน มีพายเรือนะ ใครจะมาเล่นน้ำตอนเย็นก็แนะนำมาหาดตายายนะ เสร็จแล้วก็เนี่ยค่ำละ กลับบ้าน ไปแวะตลาดนัดแม่ ถ้ามานะ ถ้าสายประหยัดต้องตลาดนัดเลย
ไป
แพรว่าไปจบที่ตลาดนัดตลอด
ต่อ
ไปเดี๋ยวไปดูตลาดนัดกันว่ามีอะไรเนาะ
ตลาดนัดเนาะ
สายประหยัดจริงๆนะตลาดนัดเนี่ย มีทุกอย่าง แล้วที่สำคัญเลย เดินเข้าไปนะ สุดตลาดท้ายตลาดเลย มันจะมีแบบว่า พวกปิ้งย่าง มันเหมาะกับสำหรับแบบว่าอุ๊ยมาอีก2คนแบบว่า2คนก็ได้นะ กินปิ้งย่างได้ เพราะว่ามันแบบเนี่ยราคา380ใช่ไหม รวมได้ทุกอย่างเลย กุ้งปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ยที่ราคาเท่ากันก็รวมได้เราหยิบไปเขาก็แบบย่างให้เนาะแพรก็ซื้อมา แล้วก็ไปกินที่ โรงแรม ใส่ประหยัดต้องมาจ้ะตลาดนัด มาเกาะล้านรอบนี้หมดกับค่ากินน้อยมาก มาเที่ยวแบบประหยัดแบกแพ็คมาได้นะ ตอนเช้าๆไปเล่นหาดตอนเย็นมาซื้อของกินตลาดนัดเนาะ แล้วก็อีกร้านหนึ่งที่แนะนำเลยนี่มาแล้วพลาดไม่ได้นะ ทะเลทอด กุ้งเป็นตัว ปูเป็นก้ามอ้าวปลาหมึกแม่ นะ แล้วอร่อยด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอปิดท้ายกันที่ตลาดนัดแล้วกันเนาะ ใครอยากจะมาเกาะล้านนะคะ ต้องมาเลยช่วงนี้น้ำใสมากนะ ช่วงที่แพรวมาจะเป็นวันธรรมดานะ ธรรมดานักท่องเที่ยวก็เยอะ เสาร์อาทิตย์น่าจะเยอะกว่านี้แม่นะคะ ยังไงมานะ เกาะล้านเกาะใจจ้า อย่าลืมไปเที่ยวกันนะ